ช่วงนี้นะครับในหลายพื้นที่ก็ได้สัมผัสกับอากาศหนาวกันแล้ว กับสภาพอากาศที่เย็นลงนะครับทำให้ประชาชนในหลายพื้นที่ได้รับความเดือดร้อนครับ อย่างเช่นชาวไทยภูเขาเผ่ากะเหรี่ยงโปและละว้า บนพื้นที่สูงจังหวัดอุทัยธานีต้องเผชิญกับความหนาวเย็น หลังจากสภาพอากาศหนาวเย็นอีกระลอก สภาพอากาศที่กลับมาหนาวเย็นอีกระลอกในพื้นที่จังหวัดอุทัยธานี โดยเฉพาะบนที่พื้นที่สูงตำบลแก่นมะกรูดอำเภอบ้านไร่ และตำบลทองหลางอำเภอห้วยคด อุณหภูมิลดต่ำลงอย่างต่อเนื่อง โดยมีอุณหภูมิในช่วงกลางคืนและช่วงเช้ามืด เฉลี่ยอยู่ที่ สิบหกถึงสิบแปด องศาเซลเซียส ซึ่งพื้นที่ดังกล่าวเป็นถิ่นที่อยู่อาศัยของชาวไทยภูเขาเผ่ากะเหรี่ยงและละว้า หลายพันครอบครัว ล่าสุดนี้ต้องเผชิญกับอากาศที่หนาวเย็น เนื่องจากแทบทุกครัวเรือนกำลังขาดแคลนเสื้อผ้ากันหนาว และเครื่องห่มกันหนาวอยู่ ทำให้ชาวไทยภูเขาดังกล่าว ต้องพาครอบครัวออกมาก่อผิงไฟคลายความหนาวเย็นในตอนเช้ามืด และในช่วงตอนกลางคืนก่อนเข้านอน ซึ่งพวกเขาเหล่านั้นกำลังรอความช่วยเหลือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และผู้มีจิตศรัทธานำเครื่องห่มกันหนาวมาแจกจ่ายบรรเทาความหนาวเย็น และบรรเทาความเดือดร้อนอยู่ ในขณะเดียวกันครับ ทางด้านนายสมชายเลิศพงษ์ภากร ผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี ได้สั่งการให้สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เร่งสำรวจผู้ประสบภัยหนาว และต้องการความช่วยเหลือในจังหวัดอุทัยธานี โดยเฉพาะพื้นที่สูง ภายหลังจากการมีตั้งมีการตั้งศูนย์เฉพาะกิจ ให้การช่วยเหลือประสบภัยหนาว เพื่อที่จะเร่งดำเนินการแจกจ่ายเครื่องห่มกันหนาวเป็นการด่วนครับ